สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด แม่ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ งานบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ครั้งสำคัญทีเดียว งานปริวาสกรรม งานปริวาสกรรมแม่นี่ครับ ตามภาพครับวัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับ วันเวลาตามนี้เลยครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ผมนำภาพมาให้ชมกันนะครับ แบบจะจะชัดๆเลยครับ บุญกุศลมากมายขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์พรหมครูบาอาจารย์ครับ นะครับ ทั่วประเทศเลยครับ มาอยู่ ปริวาสกรรมครับ ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับ และสำคัญมากๆนะครับ สามคืน หกคืน เก้าคืน สิบวัน ครับ ล้วนแล้วแต่ จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติ และเป็นมติของสงฆ์ทุกประการ โอ้โห อันนี้สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีศรัทธามากๆ ลางานมาบวชสิบกว่าวัน เพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่ แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ นะครับ ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ ครั้งนั้นผมอยู่ปริวาส ที่วัดเกตุมดีศรีวราราม สมุทรสาคร อยู่ฝั่งโคกเกตครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับ โอ้โห นึกว่าฝนตก นึกว่าฝนตกครับ วูบว่า ปูบว่า ปูบว่า วูว่า วูว่า เสียงฟ้าพุมบัม พุมบัม พุมบัม นะครับ เปิดปกออกมา เปิดปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหน ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลย แต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีก สองสาม ปกใกล้ๆนั้น มุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับ อันนี้สังเกตดูได้ ตอนเช้ามาคุยกันนะครับ นะครับ ก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับ กับการอยู่ปริวาสกรรม ซึ่ง สิบ วัน สิบ คืนผมมี ประสบการณ์ มากมายนะครับ ทุกคืนทุกวัน ครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสื่อพระศาสนาในครั้งต่อไป แต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่อง งานปริวาสกรรม นะครับ วัดแห่งนี้ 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 วันเวลาครับ จำให้แม่น จำให้แม่นนะครับ ไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับ ทุกองค์ครับ ครูบาอาจารย์ครับ ไป นิมนต์ อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิริมงคล และกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของ บุญ ปริวาสกรรมนั้น นอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทาง พระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการประพฤติปฏิบัติ อยู่กรรมนะครับ อยู่กรรม ใช้หนี้กรรมนะครับ ในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติ อเนกอนันตชาติทีเดียวครับ เรียกว่า ใช้กรรมกันแบบ เรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลสูงสุด และอโหสิกรรม โอ้โห ต้องบอกครับว่า ผม ได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับ เรื่องของเวรของกรรม ในการอยู่ปริวาส ของพระสงฆ์ครับ แหม ก็ขออนุญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับ งานปริวาสกรรม นะครับ วัดแห่งนี้ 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 วันเวลาครับ จำให้แม่น จำให้แม่นนะครับ ไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับ ทุกองค์ครับ ครูบาอาจารย์ครับ ไป นิมนต์ อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิริมงคล และกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ ผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสิริมงคลแบบนี้ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่พลาดครับ นำมาฝากทุกท่าน นะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับ ต้องขอมาลาโทษจริงๆ ไม่มีสคริปต์ครับ พูดจากใจออกมานะครับ วันนี้ต้อง กล่าวคำว่า ขอบพระคุณสุดๆ และสวัสดีครับ